หัวตายเพราะของหมอไฟเขาแก่เขาข้างแก่เขา
มั่วเฮ้ย
โอ้โห
คือบ่เบา
กินสมกินสมพี่น้อง
เนี่ยเขากำลัง
อ๋อ
อืมสบายดีคิดสม ตอนเที่ยง อืม โอ้หิวหลายสร้างกันนะ
กินสมยามเที่ยง
อืม
กินสมยำเจียง
สร้างอุปตาสิแตก <laughs> เดือดสวยได้ เดี๋ยวเด้อเด้อผูเด้อ ไปเข้ามาที่ไหน
เบิ้ง
นาทีจึงเอา
ว่านั่นคือบ้างง
งัวเป็นยัง
ทำได้หรอ
จัก
ตายบ่
จักตายจักยังไงเขาแก่เขามา
รถไทยบ่
เงาะอย่าตายเงาะ
มึงเสานี่บ่
นึ่งเลยนะ
ทำได้เงาะ เอาในที่เลย
ใช่เตอบ่จ้ะ
น้องเรื่องไหนบ่
เอาเถอะวะ
กวดเบิ่งคักๆเลยอย่างัวเป็นพยาธิเห็นบ่ข่าวทางเหนือกินนะโอ้เขาห้องหมอเป็น สามสี่สิบ คน
เจ็บท้องบ่
เออ
ตายนะหมอ
ยันตาย
มันตีกันเลย แม่เข้าไป
ตายแล้วสนะ
เขามาเขา เขามาหอ
คันตายอันนี้ไข้อีรอกอย่างเนื้อตายพยาธิ
ตระเนาะ
อันตรายได้อืมเขา
ตายพยาน
หน้าโดดแล้ว
กิน
แล้วนี่ มันจังใส่รถมาเนาะ
กินแล้วก็พากันเขาห้องหมอเป็นอะไรทางเหนือ
อืม
สองตัวเลยดิ
เนี่ยขยานพยาธิแท้ๆ
มังกรกับ ตัวเถามังกรอะ
โอ้คักเลย
ต่างน้อยท้องผาย
อัปเดตอีกมือหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็ขึ้นได้เพื่อนนี้เนาะแล้วก็ใส่ ใส่ปองลม ปองดูดอากาศ ตั้งได้สอง เพื่อนนี้ก็ก่อขึ้นมาแล้วล่ะ เพิ่นก็สิใส่คานอีกเนาะ ใส่ปองดูดอากาศ ใส่สามห้องพี่น้อง นี่จะเป็นห้องโถงห้องโถงยาวมาพี่เนาะตัวนี้ก็เป็นห้องนอน และห้องนั้นก็เป็นห้องนอนอีก ใส่ปองดูดอากาศ ปองลม ห้องนี้สิเป็นคาน ทางเป็นที่ที่คานเมื่อกี้ก็เลยต้อง เอาน้ำใส่ไว้ ถ้าเฮาแบบเฮาบ่ใส่ดินก็มีแบบใส่แท่งปูนนะพี่น้องปูด้วยเนาะแท่งปูนแต่ว่าตอนนั้นมันสิใส่งบสูง แพงแห้งบ่มีเงิน ใส่ดินเฮาก็เอาใส่โบมน้ำเอา เปิดน้ำใส่เอาจังซี่ล่ะยามัน แล้วก็ประหยัดเฮานี่อย่างที่เฮาประหยัดไหลก็ประหยัด เพราะว่าราคาอุปกรณ์ตอนนี้แพงแห้ง ปูนก็ขึ้นมาขึ้นราคามาอีกแล้วพี่น้อง จากปกติบ่กี้เคยซื้อสอบละ ยี่สิบห้าพันกีบก็ขึ้นมาเป็นสอบละ สามสิบพันกีบเนาะขึ้นสอบละ ห้าพัน เพราะว่าปูนปูนเทปูนก่อ ขึ้นขึ้นสอบละ ห้าพันก็สอบหนึ่ง ยี่สิบบาทเพิ่มขึ้นมาอีกเนาะมันก็หนัก เฮาซื้อหลายมันก็เบิดหลาย มามื้อนี้ก็มากับลูกชาย จอมพลเด่นรถ รถหลายหลาย เกม เฮ้ย บ่สนเด่นอย่างเดียว เพิ่นบ่มักใส่เกิบพี่น้องเอ้ยใส่ครับปลดออก เป็นแบบว่าเคยเลยเนาะ บ่มักใส่ รถจะคือหลายแท้ลูก หืม สามสี่คัน สบายดียามแลงเด้อพี่น้องสบายดีก่อนเถอะละ
ส้มไปดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าว่ายังเจ้า
มาเรียน
มาเด่น รถกกใหม่เด้อพี่น้อง ยามแลง แบ่เขากินกกใหม่บ่กี้เบิดพี่น้องเอ้ยเสียดายเด้ มันเขามากินใบมัน หมูกับเขามารุด อยู่ดิน หมูเขาจะปล่อยเนาะแถวนี้เขาจะปล่อยได้สัตว์เขาจะ จะเป็ดไก่แบะอิหยังเขาจะปล่อยเบิดเนาะแล้วมันก็เขามาเอาปลูกกกใหม่จังซี่มันก็มาเคลียร์ ผมมีกำลังใจปลูกหรอกพี่น้องเอ้ยปลูกมันก็มากัดมากินเนาะ มันมาแหวะก็ได้
ยังไงหมอ เห็นก็
หืมเห็นเกาะบ่เดี๋ยวเห็นจะอยู่
ชี้
ฮะเอิ้นบ่ฮะ เป็นกอคาคาหน่อยพี่น้อง อ่ายามแดงเนาะ สางเขาเจ้ากะ ก็คือเก่าเมื่อนี้ก็ได้ คืบหน้าไปหลายเติบพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ
ไม่ต้องเสือนะ
หดต้นไม้พี่น้องหดต้นไม้ยามแดง มาต้นนี้ดู เจม ไปต้นนี้ไป บ่ฟังเลย พี่พี่มาต้นนี้ดู ไปไปต้นนะไป อืมไปไปถือไป ไปไปต้นนะ <laughs> พอแล้ว ป้าเพิ่นมาหดกกไม้ยามแลงเนาะแต่ละมื้อ เราคิดจะพาลูกชายมาหดกกไม้ พอได้แอบพอได้สอนไว้พี่น้องเอ้ย พอได้แอบพอได้สอนเพิ่นไว้เนาะ ใหญ่มากก็พอได้ใช้เวียกใช้งานได้ เพิ่นมักแม่กับน้ำจั่งซี้เนาะ คืบหน้าไปได้เติบเพื่อนก็ได้ ก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยเรือนก็ เรือนสามห้องนอนเนาะเพื่อลูกสองคนเด้ แล้วก็บางเทื่อก็แม่เฒ่าหั้นเด้แม่เฒ่ามาอยู่นำเนาะก็เพิ่นก็ห้องหนึ่ง เพียงแต่ว่าก่อออกมาตัวนี้ก็เป็นเรือนครัวหั้นนะพี่น้อง ที่จริงก็คันมีแต่โครงเรือนก็ น้อยๆดอกมันก็ ก่อเรือนครัวออกมามันก็เบิ่งคือใหญ่เนาะที่จริงมันก็สามห้อง สามห้องนอน บรรยากาศยามแลงพี่น้อง บ่าวกี้จะพามาเบิ่งอ่ะ แบะกินของบ่าวกี้พี่น้องเอ้ย แบะกินกกมะม่วงที่บ่าวกี้ปลูกไว้ตอนนี้พวกมันโป่งงามเนี่ย โอ้ยเบิดกำลังใจสิปลูกต่อพี่น้องเอ้ยกับแบะกับอันนั้น เขาจะปล่อยคันมาหมูก็เขาจะปล่อยมามามันก็มาดูดเหงา เหงากกกล้วยที่บ่าวกี้ปลูกไว้เนาะ อิหยังดอกหึอยากไปไส เบิ่งกกอ่า กกอิหยังกกบักมีกกขนุนต้นขนุน เบิดเลยพี่น้องปากแหวะนี่โอ้ยมันแบบ กลัวมันสิปลงมาใหม่เนาะบางเทื่อก็อาจจะตายเลยก็มีจั่งซี้นะ ตอนเราบ่อยู่นะมันก็มาตอนเราเมื่อกินข้าวยามเพล อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วตะเว็นสิตกภูเนาะลงกันดุ ก็สิขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เด้อไว้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แด่ สนับสนุนนำเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี สบายดีลูก